ฮ่าฮ่าฮ่า หวัดดีค่ะโบเธอ วันนี้ไม่มีอะไรจะให้นะคะ ก็เลยนึ่งปลานะคะเธอ นึ่งปลา เธอไปแลในช่องอาหารบ้านใต้นะ เราก็จะมีคลิปเต็มอยู่ตรงนั้นนะคะ วิธีทำเป็นอย่างแบบไหน อะไรปังแบบไหน เอาไปแลตรงนั้นนะ เนี่ย การทำกันกับข้าวแบบนึ่งๆ นะเธอ วันนี้ก็เน้นแบบนึ่งแบบต้มแบบไรแบบนั้นนะ อย่าลืมติดตามฉันนะในช่องอาหารบ้านใต้ แล้วก็อย่าลืมผู้ติดตามด้วยเลยเธอ ฉันไม่มีผู้ติดตามเลยล่ะ ไม่เอ็นดูฉันมั่งหรือ ฮะ นั่นแน่ เนี่ย ติดตามฉันเยอะๆ ตาย อย่างน้อยก็ให้ได้ครบพันนะเธอนะ หวัดดีค่ะ ซุป บ๊ายบาย